ป๊าป๊าดูสิ
อะไรอีกแล้วคะลูก
นี่เป็นกระปุกออมสินเนี่ยไว้ใส่เงิน
หยอดเหรียญเหรอ
ใช่
วันเด็กเขาให้เหรอ
ใช่สิเป็นรูปเด็กเลย
เออทำไมมันน่ารักจังเลยมันเหมือนเป็นรูปไข่เลยนะ
นี่รู้สึกรักมากเลย น
ใช่
ี่
โอ
ข้างหลังก็จะเป็น้ลายออมสิน
ของเจ๊ๆในงานด้วยใช่ไหม
ไปฝากตังค์มาด้วย
เออต้องฝากตังค์สะสมไว้นะโอเคเอ้า
ยุ ยุ
เฮ้ย
เต้นตึ้ง
เอ้า ทำไมมันไม่ล้มอ่ะลูก
มันคืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นตุ๊กตาล้มลุกที่หยอดเหรียญได้
เออมันกระเด้งขึ้นมาได้ใช่ไหมถ้ามันนอนอยู่ปุ๊บมันกระเด้งเลยอุ้ยเด้งดึงเด้งดึงแล้วก็กลับมายืนตรงเหมือนเดิมเป็นตุ๊กตาล้มลุกออมสิน
นี่ดูนะ ใช่ อัน
ไว้หยอดเหรียญนะสะสมตังค์
นี้ไปดูนะ
หมุนก็ได้ด้วย
ใช่หมุน
ไม่มีวันล้มเลยนะแบบนี้นะ เออ โอเค
สุดปะทะ
อืม
เอาไปใส่เงิน
สวยนะอันนี้สวยเลยเป็นของเล่นด้วย น่ารักเลยโอเค
ปะขอตังค์หน่อย
เขาตังไปทำอะไรคะลูก
เอาหยอดอันนี้ <laughs> เอาละ10
ไปกระปุกเหรอโอเคเอาไปเลย
บาท เอา20 บาทเหรียญ
อ่ะ อ่ะ โอเคมีแต่เหรียญ5ลูก
โอเค
อ่ะเหรียญเล็กเออเดี๋ยวดีๆ โอเค
นี่เก็บ
สะสมเอาไว้ โอเคค่ะ
เย้ไปแล้ว
โอเค